ณ โอกาสนี้บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากัน ประกอบพิธีอันเป็นสิริมงคลได้เป็นผู้รักษาศีลแปดได้เป็นผู้ปรารถนาที่จะเกิดปัญญาตั้งใจฟังธรรมรวมกระทั่งถึงถวาย ข้าวของอันประเสริฐอันมีเครื่องสังฆทานภัตตาหารของบริวารทั้งหลายเครื่องบูชาบวงสรวงและชีวิตสัตว์ และรวมถึงการตั้งใจบำเพ็ญเพียรประพฤติปฏิบัติ ปรารถนาที่ได้สร้างบุญสร้างกุศลให้เกิดเป็น ความเป็นสิริมงคลให้พอกพูนและแบ่งปันบรรดาพลังบุญทั้งหลายทั้งปวงไปยังบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้เกี่ยวข้องกันเพื่อจะได้เป็นการทดแทนบุญคุณปลดเปลื้องหนี้สินชดใช้เวรกรรมให้หมดสิ้นไปถือเป็นเรื่องแห่งความเป็นมงคลก็บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวง ได้เป็นผู้เข้าถึง การบำเพ็ญเพียรได้เป็นผู้เรียนรู้ได้เป็นผู้พัฒนาตนเองได้เป็นผู้มีสติมีปัญญาและเป็นผู้มีสิ่งต่างๆที่อยู่ในกายในใจที่เป็นสิ่งที่อยากจะพัฒนาไปสู่ความรู้อันเป็นปัญญาอันสูงสุดซึ่งเป็นเรื่องที่มนุษย์ผู้ทั้งหลายทั้งปวงทั่วไปนั้นจะไม่มีโอกาสได้คิดจะไม่มีโอกาสได้พิจารณาจะไม่มีโอกาสได้ตั้งคำถามให้กับตนเอง คำถามทั้งหลายทั้งปวงมัน เป็นการบ่งบอกถึงสภาวะญาณสภาวะธรรมสำหรับมนุษย์ปุถุชนทั่วไปแล้วผู้ไม่ประพฤติปฏิบัติก็จะมีคำถามว่า <coughs> ทำไมเราถึงมีความทุกข์ทำไมเราถึงยากจนทำไมเราถึงเป็นผู้มีแต่ปัญหาเรามีแต่สุขภาพที่เสียหายเรามีแต่ความ เดือดร้อนมีแต่เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ทุกข์กายทุกข์ใจนั่นก็เป็นคำถามสำหรับมนุษย์ทั่วไปเพียงแค่ปลดเปลื้องคนที่จะ <coughs> พ้นจากสถานะแห่งการทุกข์ยากลำบากเพราะเราก็เป็นผู้ดิ้นรนและเป็นผู้หลบเลี่ยงความทุกข์มาตลอดตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบัน มนุษย์ก็จึงเป็นผู้เพียงแค่หลบหน้ากับความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงไปวันๆโดยที่ไม่ได้เห็นเหตุและไม่สามารถที่จะเข้าไปกำจัดเรื่องราวที่มาที่ไปได้นั่นก็แปลว่ามนุษย์ก็จะมีคำถามสองระดับระดับหนึ่งก็ขอให้พ้นจากทุกข์ในปัจจุบันที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในฐานะปุถุชนที่จะต้องต่อสู้กับ ความเดือดร้อนประจำวันและประจำชีวิตแต่ผู้ที่มีปัญญามากกว่านั้นก็เป็นผู้มีคำถามดังเช่นพระอริยสงฆ์ในสมัยที่ยังเป็นฆราวาสในสมัยที่ยังเป็นผู้ที่ได้ปรารถนาจะหาสัจธรรมนั้นก็จะมีคำถามว่าเป็นเพราะเหตุไรเราถึงต้องมาเกิดเป็นเพราะเหตุไรเราถึงต้องทุกข์ยากลำบากทำไมเราถึงจะต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องพลัดพรากต้องผิดหวังและต้องตายทำไมเราจะต้องตกนรกหมกไหม้ทำไมเราจะต้องเปลี่ยนสถานะ ที่อยู่เรื่อยๆเราอยากจะอยู่ในฐานะแห่งความสุขเช่นอยู่บนสวงสวรรค์เราก็ไม่อยากจะพลัดพรากจากสวรรค์เราไม่อยากจะพลัดพรากจากความเป็นพรหมเพราะบรรดาคนที่อยู่ในสุคติภูมินั้นจะมีความทุกข์มีความสบายและเป็นเหมือนกับการได้เสพอารมณ์ที่เป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่ประทับใจแต่เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องยุติและหมดบทบาทหมดเวลากับการที่ได้เสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์กลับมาอยู่ในความทุกข์เหมือนกับที่เรามาเกิดบนโลกใบนี้หลายคนก็อาจจะมาจากที่สูงมาจากเทพเทวดามาจากพรหมก็มาใช้ชีวิตเหมือนปุถุชนทั่วไปธรรมดาบางคนก็อาจจะมาจากในฐานะมนุษย์ด้วยกันและบางคนก็อาจจะมาจากฐานะของบรรดาผู้ที่อยู่ในอบายภูมิดังนั้นการมารวมตัวกันบนโลกใบนี้ก็จึงเป็นที่ประชุมกันของคนที่มาจากที่สูงชั้นกลางและชั้นต่ำเราก็จะเปรียบเทียบกันด้วยพฤติกรรมว่าคนที่มาจากชั้นต่ำนั้นก็จะมีอุปนิสัยเห็นแก่ตัวจะมีอุปนิสัยที่จะเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นเหมือนสัญชาตญาณจะเรียกร้องความสุขใส่ตัวโดยไม่มีความ ละอายใจดังนั้นบุคคลประเภทนี้ก็จึงเป็นคนที่สามารถทำผิดทำบาปได้ตลอดเวลาก็คือบุคคลที่มีการทำผิดศีลทั้งห้าทั้งหลายทั้งปวงเพราะศีลห้านั้นเป็นศีลที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงจะต้องยึดถือเป็นกฎเป็นกติกาเป็นวินัยและเป็นข้อบังคับสำหรับการเป็นมนุษย์ผู้ใดก็ตามที่ผิดจากศีลห้าไปก็ไม่ถือว่าเป็นมนุษย์ไม่ได้เป็นถือเป็นผู้ประเสริฐเพราะศีลห้านั้นเป็นศีลที่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์เช่นเราฆ่าคนเราฆ่าสัตว์เราเป็นผู้ทำร้ายคนทำร้ายสัตว์ก็คือเบียดเบียนเขาก็ทำให้เขาเกิดความเดือดร้อนเราเป็นผู้ลักขโมยคดโกงเอาข้าวของสิ่งต่างๆของคนอื่นมาเป็นของของเรานี่ก็เบียดเบียนชาวบ้านเขาเราเอาความรักที่ไม่ได้เกิดจากความพอใจไม่ได้เกิดจากความถูกต้องไม่ได้เกิดจากความเต็มใจทั้งที่เจ้าของอาจจะมีพ่อแม่มีสามีภรรยามีบิดามารดานั่นก็แปลว่าเราจะต้องได้รับความ เห็นชอบจากผู้คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเราเบียดเบียนเขาด้วยวาจาและในที่สุดเราก็เบียดเบียนด้วยการมึนเมาทำให้เกิดความเสียหายทำตัวอย่างที่ไม่ดีและทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนนั่นเพราะฉะนั้นศีลห้าจึงเป็นเรื่องของมนุษย์ผู้ประเสริฐผู้ใดก็ตามไม่สามารถรักษาศีลห้าได้ก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์ที่แปลว่าเรา อะไรผู้คนเท่านั้นทั้งหลายทั้งปวงก็มาจากที่ไม่สูงมาจากที่ที่เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งไม่มีความละอายต่อบาปไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีในสังคมก็จึงเป็นปัญหาสำหรับโลกใบนี้บรรดาผู้คนทั้งหลายที่มีทั้งดีทั้งชั่วก็อาจจะเป็นคนที่ หลงไหลเป็นผู้ที่เพลิดเพลินอยู่กับความสุขและเป็นผู้ที่ติดใจในกามคุณทั้งหลายทั้งปวงสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจิตใจเปลี่ยนแปลงความรู้สึกว่าบางครั้งบางคราวก็กล้าที่จะล่วงละเมิดศีลทั้งหลายทั้งปวงกล้าที่จะทำผิดทำบาปเพื่อความสุขเพียงเล็กน้อยบางครั้งก็มีความระลึกบางครั้งก็มีความละอายใจก็อยากจะสร้างบุญสร้างกุศลนั่นก็แปลว่ามนุษย์ที่ยังต้องต่อสู้กับกิเลสนั้นก็อยู่ในฐานะที่เพลี่ยงพล้ำและก็อาจจะเป็นผู้ที่มีชัยชนะเป็นบางครั้งบางคราวแต่ก็ไม่ได้ชนะตลอดเวลาเป็นผู้ที่จะต้องต่อสู้ต่อไปวันใดพลาด <coughs> พลั้งก็จะกลายเป็นคนกล้าทำผิดทำบาปอย่างรุนแรงด้วยอำนาจแห่งกิเลสด้วยอำนาจแห่งความยึดมั่นถือมั่นส่วนบรรดาผู้ที่มีปัญญาไม่ว่าจะเป็นมาจากชั้นพรหมหรือเทพเทวดาทั้งหลายก็ปรารถนาจะได้รับความสุขก็ปรารถนาที่จะไม่ประสบกับความทุกข์ใดๆทั้งสิ้นเลยคำถามในหัวใจในคำถามในจิตใจก็จะมีว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้พ้นจากความทุกข์ทำอย่างไรเราจะต้องอยู่ในฐานะแห่งความสุขตลอดไปและไม่เปลี่ยนแปลงดังนั้นคำถามของบรรดามนุษย์ที่อยู่บนโลกวันนี้ก็จึงต่างกันตามในสถานะที่เรียกว่าภูมิธรรมวันนี้เราทั้งหลายได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเราก็ได้เป็นผู้มีความอดกลั้นอดทนเราเป็นผู้มีการต่อสู้เราได้อยู่ในบรรยากาศของการต่อสู้กับกิเลสเพราะฉะนั้นเราก็จึงกลายเป็นคนที่ไม่ได้มีความผิดในเรื่องของการละเมิดในศีลห้าก็อาจจะมีบางครั้งบางคราที่เรียกว่าไม่ได้มีเจตนาหรืออาจจะเป็นผู้ที่ <coughs> หลงไหลแต่ก็ยังกลับมาอยู่ในฐานะที่พยายามที่จะอาราธนาศีลพยายามที่จะบอกตัวเองพยายามที่จะบังคับตัวเองให้กลับมาอยู่ในศีลในธรรมก็ถือเป็นบุคคลที่ยังมีโอกาสที่เรียกว่ามีการสำนึกผิดแต่คนบางคนนั้นบนโลกใบนี้ถึงทำผิดก็ไม่กล้าที่จะอาราธนาศีลถึงทำผิดก็ไม่กล้าจะสารภาพถึงทำผิดก็ไม่กล้าจะเปลี่ยนแปลงก็จะย้ำทำอยู่ในความผิดนั้นตลอดเวลานั่นก็คือความตกต่ำของจิตใจและเป็นผู้พ่ายแพ้เป็นผู้อ่อนแอและเป็นผู้ที่มีสัญลักษณ์แห่งความโง่เขลาเป็นสัญลักษณ์แห่งความมืดบอดเป็นสัญลักษณ์แห่งความตกต่ำผู้ใดก็ตามที่ผิดศีลห้าก็แปลว่าเป็นผู้ขาดปัญญาเพราะคนมีปัญญาเขาจะรู้ว่าการที่ขาดศีลห้านั้นก็คือการทำลายตัวเองในอนาคตเมื่อต้องตายจากโลกนี้ไปหรือขณะที่ยังอยู่บนโลกนี้จะเจอแต่ปัญหาเจอแต่อุปสรรคมีแต่ความตกต่ำเพราะศีลห้านั้นใครก็ตามที่ไม่รักษาจะมีอัปมงคลเข้าสู่ตัวจะพาเรื่องราวจนเดือดร้อนเหมือนเวรเหมือนกรรมที่ติดตามมาไม่จบไม่สิ้นเพราะศีลห้านั้นเป็นศีลที่ <coughs> เป็นเครื่องป้องกันไม่ให้เราต้องได้รับกรรมไม่ให้ต้องรับผลไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเดือดร้อนแต่ผู้ใครก็ผู้คนใดๆก็ตามที่ยังเห็นว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่ ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญไม่สลักสำคัญใดๆไม่ได้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ผู้นั้นก็กำลังทำลายตัวเองในที่สุดเวรกรรมก็อาจจะมาในทันทีบางครั้งก็อาจจะมาในภพหน้าหรือในชาติหน้าบางครั้งก็มาตอนแก่ตอนเฒ่าและบางครั้งก็มาใน <coughs> ภพภูมิต่างๆที่แตกต่างกันไปนั่นก็แปลว่ากรรมทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดจากการกระทำที่ผิดศีลห้านั้นเป็นเรื่องที่จะต้องได้รับผลได้รับ <coughs> วิบากต่างๆที่จะติดตามตัวมาบัดนี้เราก็เป็นผู้ได้สำนึกผิดเราได้เป็นผู้ที่พยายามที่จะอาราธนาศีลพยายามที่จะบังคับบัญชาตัวเองให้อยู่ในกรอบ ในกติกาที่เรียกว่าจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแล้วก็จึงกลายเป็นคนพัฒนาขึ้นไปเป็นผู้มีจิตใจอันผ่องใสเป็นผู้มีจิตใจอันสูงส่งเป็นผู้มีจิตใจเข้าถึงปัญญาและนี่ก็เป็นเครื่องแสดงออกว่าใครก็ตามที่สามารถรักษาศีลห้าได้และเป็นผู้พัฒนาไปถึงศีลแปดก็จะกลายเป็นผู้มีปัญญาเรื่องคุณธรรมก็จะผุดโผล่ขึ้นมาในใจ คุณธรรมนั้นจะหาได้ยากสำหรับคนที่ไม่มีศีลคนที่มีศีลทั้งหลายทั้งปวงที่คอยพัฒนาตัวเองก็จะมีคุณธรรมคุณธรรมแท้จริงแล้วก็คือมีสภาพจิตที่เปลี่ยนไปเป็นผู้มีความเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปเป็นผู้เห็นความ <coughs> ผาสุกความเจริญเป็นสิ่งสำคัญเหมือนที่อริยสงฆ์พระพุทธเจ้าเขาก็มีแต่คุณธรรมเขาไม่มีอธรรมใดๆที่จะเข้ามาอยู่ในกายในใจเขาเป็นผู้ที่ป้องกันตัวเองตลอดเวลาไม่ให้อกุศลหรืออธรรมทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นเพราะถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียหายเป็นเรื่องเดือดร้อนเป็นเรื่องที่ผิดพลาดก็จึงเป็นที่มาของผู้ที่รักษาศีลแล้วก็พยายามจะขัดเกลาตัวเองให้ใสสะอาดขึ้นไปเมื่อใสสะอาดขึ้นไปมากๆขึ้นก็จึงกลายเป็นความ บริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ก็นำมาสู่การเป็นผู้มีปัญญาก็จะเป็นผู้มีความละเอียดมีโยนิโสมนสิการเป็นผู้มีความแยบคายในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆในชีวิตก็จึงมีสถานะที่อยู่ใน หัวข้อที่จะต้องพิจารณาว่าเราจะทำอย่างไรให้ได้เกิดการพัฒนาสูงสุดทำอย่างไรให้ได้เกิดความ มั่นคงในจิตใจและเป็นผู้ที่ไม่มีความทุกข์และไม่ต้องในที่สุดก็จึงเป็นผู้มีความปรารถนาที่จะทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากทุกข์หากได้เรียนรู้หากได้เข้าใจหากได้เคยได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระเจ้าก็จึงเป็นการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนจากผู้ที่เป็น ผู้ที่เคยผิดพลาดตกต่ำก็กลายเป็นผู้ที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์ก็จึงเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะเข้าถึงธรรมดังนั้นคำถามของคนที่ประพฤติปฏิบัติอย่างยาวนานและอย่าง <coughs> ด้วยความเห็นความสำคัญก็จะกลายเป็นผู้มีคำถามว่าและทำไมเราถึงต้องมาเกิดเรามาเกิดด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงเป็นตัวยึดเป็นตัวที่จะมัดเราไว้ไม่ให้เราหลุดไปนั่นก็แปลว่าเราก็เริ่มที่จะค้นหาความจริงคำถามพวกนี้เป็นคำถามของคนมีปัญญาคำถามพวกนี้เป็นคำถามของคนที่เจริญแล้วคำถามพวกนี้เป็นคำถามของนัก <coughs> นักปราชญ์บัณฑิตเหมือนกับที่บรรดาผู้คนที่เคยประพฤติปฏิบัติมาเมื่อไม่รู้ความจริงก็จึงเข้าสอบถามก็จึงเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ได้อธิบายด้วยเถิดว่าเหตุไรเพราะอะไรถึงจะต้องเกิดเหตุไรเพราะอะไรถึงจะต้อง <coughs> ทำตัวให้พ้นจากทุกข์และมีวิธีการอย่างไรนั่นก็แปลว่าปัญญาก็จะเป็นผู้ผลักดันให้ทุกคนนั้นพัฒนาตนเองไปหาจุดอันสูงสุดก็คือการพ้นทุกข์นี่ก็เป็นสถานะที่เรียกว่ามีปัญญามีดวงตาเริ่มเห็นธรรมบัดนี้พระพุทธเจ้าก็มีคำอธิบายให้กับบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงให้ทราบว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นแท้ที่จริงแล้วก็มีเรื่องของอุปาทานอุปาทานนั้นเป็นสถานะอย่างไรอุปาทานเป็นพฤติกรรมอย่างไรมีความเกี่ยวข้องอะไรกับบรรดามนุษย์อุปาทานก็คือความยึดมั่นถือมั่นเราทั้งหลายทั้งปวงก็เคยเป็นผู้เคยมีความสุขได้เสพทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่ากามคุณทั้งหลายทั้งปวงอุปาทานก็คือการยึดมั่นในการเพลิดเพลินสนุกสนานในการดูการฟังการดมการกินการลิ้มรสการสัมผัสสิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่ากามคุณใครก็ตามที่ยังหลงไหลในการดูในการฟังเอาเป็นเอาตายเรื่องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ในชีวิตก็กลายเป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นและนี่ก็คือข้อหนึ่งที่จะทำให้เราต้องเวียนกลับมาเกิดเพราะอุปทานทำให้เกิดภพภพก็ทำให้เกิดชาตินั่นก็แปลว่าอุปทานเป็นหัวข้อสำคัญใครก็ตามที่ยึดมั่นถือมั่นในกามคุณในการดูการฟังการลิ้มรสการสัมผัสนี่ก็เป็นเชือกที่จะผูกไว้ไม่ให้กายเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ไปได้เรายึดมั่นในทิฏฐิในความเห็นในลัทธิต่างๆและในคำสอนที่ผิดพลาดไปจากที่คำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าให้เราเห็นความเป็นจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาแต่ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไปยึดมั่นถือมั่นว่ามีพระเจ้าว่ามีผู้สร้างว่ามีผู้ที่จะช่วยเหลือเราเป็นผู้ที่จะ กอบกู้เราเป็นผู้ที่จะเมตตาและทำให้เราเกิดความผาสุกเป็นอมตะเป็นนิรันดร์นั่นก็แปลว่าเรานั้นมีทิฏฐิมีมานะมีความยึดมั่นถือมั่นในทางที่ผิดเหมือนกับเดรัจฉีพวกต่างลัทธิต่างศาสนาทั้งหลายทั้งปวงเขาก็มีความเชื่อของเขาแต่นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าปฏิเสธว่าอย่าได้ไปยึดมั่นถือมั่นอย่าได้ไปหวังคาดการไว้กับใครว่าจะช่วยเหลือเราจะต้องไปอยู่ไปเกี่ยวข้องจะต้องไปอยู่ในสังคมเดียวกันเพราะอะไรก็เพราะว่าขณะที่เขามีความรู้มีความสามารถมีฤทธิ์มีเดชมีทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้สร้างทุกอย่างทำไมเขายังปล่อยเรามาอยู่บนโลกใบนี้ให้มีแต่ความทุกข์ยากลำบากมีแต่ความทรมานให้เราต้องเดือดร้อนต้องเจ็บต้องป่วยต้องเป็นผู้ยากจนเป็นผู้เจอกับโรคภัยไข้เจ็บเจอกับ เหตุการณ์และสถานการณ์ที่ไม่ดีเจอกับสิ่งเลวร้ายในชีวิตและยังต้องมาแก่มาเฒ่ามาตายอีกนั่นก็แปลว่าถ้ามีผู้สร้างจริงๆแล้วผู้สร้างไม่รักเราเลยให้เรามาอยู่ในโลกใบนี้ได้ยังไงโลกใบนี้มีแต่ความทุกข์มีแต่ความทรมานใครก็ตามมีความยึดมั่นถือมั่นเข้าใจผิดว่าจะมีใครยื่นมือมาช่วยจะออกจะอุ้มเรานั้นก็ถือเป็นความเข้าใจผิดยึดมั่นในทิฏฐิที่ผิดก็เป็นปัญหาหลายคนนั้นอาจจะไม่รู้หลายคนก็คิดว่าในลัทธิต่างๆคำสอนต่างๆไม่ว่าศาสนาใดนั้นเหมือนกันทุกอย่างในโลกใบนี้แท้ที่จริงแล้วไม่เหมือนกันเพราะว่าศาสนาอื่นนั้นเป็นศาสนาที่ยังผูกมัดคนทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นสาวกให้เป็นข้าทาสให้มีการยึดมั่นถือมั่นให้มีการยึดติดแต่ศาสนาพุทธนั้นไม่ได้เป็น ความปรารถนาที่จะให้สาวกที่จะมาเข้ามาเป็นบริวารหรือมาเป็นสมาชิกพระพุทธเจ้านั้นบอกให้ทุกคนได้เรียนรู้หลังจากนั้นทุกคนทุกคนจะต้องทำตัวเองให้เป็นอิสระให้เป็นผู้ที่ไม่มีอะไรติดอยู่ในกายในใจเลยแม้แต่ใครมาหลงไหลพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเองก็ยังปฏิเสธ ยังตำหนิติเตียนว่าเธอจะมายึดมั่นถือมั่นอะไรกับตัวฉันฉันก็มีแต่แก่ลงมีแต่เธอเท่านั้นที่จะต้องยึดในความเป็นจริงในตัวเธอเองเธอจะต้องมีสติมีปัญญาเหมือนกับภิกษุสงฆ์บางองค์บางรูปก็มีแต่ความปรารถนาอยากจะพบพระพุทธเจ้าอยากจะเห็นพระพุทธเจ้าอยากจะอยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้าอยากจะไปปฏิบัติรับใช้อยากที่จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านั่นคือการยึดมั่นถือมั่นพระพุทธองค์ก็เห็นว่าไม่ได้ปัญญาได้แต่นั่งจ้องมองได้แต่อธิษฐานได้แต่คอยที่จะดูแลคอยปฏิบัติรับใช้ไม่เกิด ให้ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจก็จึงขับไล่ออกไปในที่สุดแท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้าก็อยากให้ทุกคนนั้นได้เป็นตนของตนเองได้พึ่งตนเองได้พึ่งสัจธรรมว่าทุกสิ่งอย่างนั้นไม่มีตัวไม่มีตนและเป็นสิ่งสมมุติแม้พระพุทธเจ้าเองก็จะต้องดับขันธ์ปรินิพพานไปไม่มีใครที่จะอยู่มั่นคงถาวรดังนั้นก็จึงต้องให้เข้าถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาภิกษุสงฆ์ก็ได้สติก็จึงรู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้สอนให้ใครมาผูกมามัดตัวเองไว้ <coughs> มาเป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งสูงสุดพระพุทธเจ้าเพียงแต่ให้ธรรมะให้ตัวเองให้ทุกคนนั้นได้ตัดสิ่งต่างที่ยึดมั่นถือมั่นออกไปดังนั้นใครก็ตามไปมีทิฏฐิที่ผิดพลาดไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆที่ไม่ได้เป็นไปเพื่อการพ้นทุกข์ก็ถือเป็นการยึดมั่นที่ผิดกับสร้างภพสร้างชาติเราก็อาจจะมีความสงสัยว่าและเราไหว้เทพไหว้เจ้าเราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเพื่ออะไรกันเราไหว้กันในฐานะเขาเป็นคนดีเราไหว้ในฐานะที่เขามีสติมีปัญญาไหว้ในฐานะที่เขามีบุญบารมีที่จะช่วยเหลือเราปัดเป่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากตัวเราออกจากใจเราออกจากชีวิตเราเพื่อที่เราจะได้เดินทางด้วยตามลำพังของเราเราจะต้องเป็นผู้ต่อสู้ด้วย <coughs> ตัวของเราเองไม่มีใครจะอุ้มเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้แต่ว่าบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงในระหว่างทางนั้นอาจจะหยิบยื่นความปลอดภัยให้เราอาจจะหยิบยื่นความรู้ความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างให้เราอาจจะทำให้เราเกิดความมี ความสะดวกสบายรวมกระทั่งถึงมีความรวดเร็วในการที่จะบำเพ็ญเพียรเหมือนเหล่าเทพธิดาทั้งหลายทั้งปวงเขาก็ไม่มีความสามารถที่จะอุ้มเราเข้าไปสู่พระนิพพานได้แต่เขาก็จะพยายามดลจิตดลใจเปิดโอกาสให้เราพ้นจากอันตรายพ้นจากปัญหาพ้นจากอุปสรรคพ้นจากสิ่งที่ <coughs> มากีดขวางทั้งหลายทั้งปวงเพื่อที่จะให้เรานั้นตั้งอกตั้งใจตั้งมั่นที่จะเดินด้วยตัวเราเองดังนั้นทิฏฐิที่ผิดพลาดไปนั้นก็จึงเป็นอุปาทานอุปาทานนั้นจะทำให้เกิดภพเกิดชาติเราก็จึงต้องเป็นผู้เข้าใจของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เราก็จะต้องใช้ให้เป็นอย่าใช้ผิดประเภทอย่าใช้เทพเจ้าทั้งหลายทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าจะเป็นผู้ที่ทำให้เราเข้าสู่พระนิพพานเราใช้เขาไว้เพื่อที่จะให้เขาส่งเสริมสนับสนุนเราให้เดินทางไปสู่พระนิพพานด้วยตัวเราเองนี่ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้เกิดความเข้าใจหลายคนนั้นก็บางคนก็จะยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของพฤติกรรมของตนเองเป็นคนมีความเคร่งครัดในสิ่งต่างๆที่ผิดพลาดและผิดทางไม่เป็นไปเพื่อเกิดประโยชน์ไม่เป็นไปเพื่อเกิดสติปัญญาหลายคนนั้นทำด้วยตนเองถึงอาจจะไม่ได้มีใครอบรมสั่งสอนแต่เชื่อมั่นว่าการที่เป็นคนเคร่งอย่างนั้นเคร่งอย่างนี้ทำพิธีกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ทำด้วยตัวเองด้วยความศรัทธาอย่างนั้นอย่างนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราพ้นทุกข์ทำให้เรานั้นเข้าถึงธรรมแต่ที่จริงแล้วก็เป็นการผิดพลาดพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เราทำอะไรมากมายให้เรานั้นเป็นผู้ใช้วิปัสสนากรรมฐานใช้สติใช้ปัญญาใช้ความเป็นจริงที่ <coughs> มีอยู่ในตัวเราในกายและในใจเรานั้นเป็นเครื่องที่จะไตร่ตรองวิเคราะห์แยกแยะรวมกระทั่งถึงได้พิจารณาถึงโทษถึงภัยการที่มีรูปมีนามให้เห็นถึงความเป็นจริงว่าไม่มีสถานะแห่งความมั่นคงถาวรใดๆทั้งสิ้นมีแต่การเปลี่ยนแปลงไปนี่ก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นหากว่าเป็นผู้ปฏิบัตินอกแนวทางของวิปัสสนากรรมฐานก็ถือเป็นผู้ที่มีความยึดมั่นถือมั่นเมื่อยึดมั่นถือมั่นก็จึงกลายเป็นสร้างภพสร้างชาติอุปาทานนี้ก็คือการสร้างภพสร้างชาติในวงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดดังนั้น <coughs> เราก็จะต้องเป็นผู้เข้ามาอยู่ในเส้นในกรอบที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนการทำสมาธินั้นก็คือการทำในสิ่งที่ทำให้จิตตั้งมั่นจิตสงบและจะต้องเป็นผู้มีสติมีสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมนั้นก็จะทำให้เราเข้าถึงธรรมจะได้เป็นผู้มีปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงได้ดังนั้นสามข้อนี้ก็คือการยึดมั่นถือมั่นในที่สุดก็เป็นผู้ที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนบางคนนั้นพูดอะไรไปก็คิดว่าคำพูดของตนเองนั้นดีที่สุดเป็นสิ่งถูกต้องเป็นสิ่งที่ <coughs> ประเสริฐสูงสุดมีแต่ความเชื่อมั่นในตนเองในความคิดของตนเองเป็นผู้ที่มีมานะทิฏฐิเป็นเจ้าของ <coughs> คำพูดและการกระทำความคิดของตนเองนั่นก็คือยึดมั่นถือมั่นมีตัวมีตนมีสิ่งต่างๆมากมายที่มีประสบการณ์มาอนุมานมาได้คิดได้พิจารณาเรื่องบางอย่างเรื่องบางเรื่องนั้นเป็นการ ที่เราสมมุติและก็เข้าข้างตัวเองก็จึงเชื่อว่าตัวเองนั้นเก่งตัวเองนั้นดีตัวเองนั้นมีความรู้ตัวเองนั้นมีความสามารถตัวเองนั้นได้เข้าถึงธรรมตัวเองนั้นทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ เป็นประโยชน์สูงสุดและตัวเองนั้นเป็นผู้ที่ได้รับผลจากการกระทำแล้วแท้ที่จริงแล้วก็คือการหลอกตัวเองหลงตัวเองไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าเป็นการกระทำทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เป็นอุปาทานอุปาทานก็มีสี่อย่างที่เราทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้พิจารณาและจะต้องระมัดระวังตัวมิฉะนั้นก็จะกลายเป็นคนสร้างภพสร้างชาติอย่าหลงไหลในกามคุณการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัสอย่าได้ไปยึดมั่นถือมั่นในทิฏฐิลัทธิคำสอนที่ต่างศาสนาเรียกว่าเดรัจฉีให้ไปเชื่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าจะพาให้เราเข้าสู่พระนิพพานพาให้เราพ้นทุกข์ไปอยู่กับคนที่มี <coughs> บุญญาบารมีไปอยู่กับสถานะแห่งความผาสุกตลอดกาลนั้นไม่มีเพราะว่าเราจะไปได้ก็ต่อเมื่อ เราจะต้องไม่มีกิเลสและไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรไม่มีสภาวะใดๆทั้งสิ้นเราจะต้องเป็นคนที่ไม่ประพฤติปฏิบัติด้วยวิธีการของเราไม่ว่าวิธีการของใครก็ตามที่เป็นการผิดพลาดไปจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานก็จะถือว่าเป็นการเดินผิดทางรวมกระทั่งถึงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในตัวเองว่าฉันเป็นคนถูกต้องเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถและเป็นผู้ประสบผลสำเร็จนั่นก็คือหลงผิดหลงพลาดอุปทานทั้งสี่นี้เป็นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดสำหรับคนมีปัญญาก็จะย้อนกลับมาว่าหากเราประพฤติปฏิบัติแล้วก็ต้องมาตรวจมาสำรวจตรวจตาดูว่าเรายังมีสิ่งใดข้อไหนบ้างที่เรายังเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเข้าไปเกี่ยวข้องและเข้าไป เห็นว่ามีความสำคัญในที่สุดหากใครก็ตามยังมีความยึดมั่นถือมั่นก็จะอยู่ในฐานะที่เข้าไปอยู่ในโลกธรรมเพราะปรารถนาที่จะมีความสุขปรารถนาที่มีลาภยศสรรเสริญปรารถนาที่จะมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นผู้ที่ประสบผลสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงสิ่งต่างๆเหล่านี้สำหรับผู้ปฏิบัติป้องกัน เข้าสู่พระนิพพานแล้วก็จะถือว่าเป็นสิ่งจอมปลอมไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจและเราก็จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นให้เป็นความว่างเปล่าด้วยการเข้าถึงความเป็นจริงด้วยสติด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยอารมณ์การปฏิบัตินั้น การปฏิบัติธรรมนั้นก็คือการเข้าไปพิจารณาแยกแยะไปวิเคราะห์ไปธรรมวิจยะก็คือวิจัยเข้าไปในตามความเป็นจริงในกายและในใจของเราเพื่อที่จะเห็นความเป็นจริงว่าไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรน่าหวงแหนไม่มีอะไรมั่นคงถาวรร่างกายก็เปลี่ยนแปลงไปจิตใจก็เปลี่ยนแปลงไปทุกวินาทีไม่มีความตั้งมั่นใดๆเลยและในที่สุดเราก็อาจจะหวนกลับไปทำผิดทำบาปได้อีกเพราะเรายังมีความเข้าใจผิดดังนั้นเราก็จึงต้องเป็นผู้เตือนตนรวมกระทั่งถึงเป็นผู้ระมัดระวังว่าอะไรที่เป็นเหตุแห่งการยึดมั่นถือมั่นจะต้องคลายออกมิฉะนั้นก็จะมีภพเมื่อมีภพก็มีชาติมีชาติก็มีชรามีความแก่มีชรามีความเจ็บความป่วยมีความพลาดพลาดผิดหวังมีความเสียใจ และมีความทุรนทุรายกลับมาเป็นวงจรแห่งอวิชชาก็ทำให้เกิดภพเกิดชาติต่อไปบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็จะได้รู้จะได้เข้าใจจะได้พัฒนาตนเองไปสู่การเป็นผู้มีปัญญาผู้ที่ได้เห็นอุปสรรคต่างๆเพื่อจะได้ไม่หลงเข้าไปติดไล่หลงเข้าไปเกี่ยวข้องและไม่หลงเข้าไปยึดเพื่อที่จะได้ <coughs> นำตัวเองนั้นเข้าสู่ธรรมอันสูงสุดคือความเป็นอิสระอันเป็นธรรมอันประเสริฐบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้เข้าถึง ความรู้ความเข้าใจบุญกุศลที่ได้ทำมาก็เป็นประโยชน์ทำให้ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมมีโอกาสได้เรียนรู้บางเรื่องอาจจะเข้าใจยากแต่ในที่สุดวันหนึ่งของชีวิตไม่ว่าจะอนาคตหรือชาติหน้าก็อาจจะเป็นผู้มีการพัฒนาก็จะได้รู้ตามความเป็นจริงว่าเรานั้นถ้าจะต้องการสู่การ พ้นทุกข์เข้าสู่พระนิพพานนั้นจะต้องไม่มีอุปาทานใดๆทั้งสิ้นอานิสงส์ผลบุญที่ทั้งหลายทั้งปวงได้ทำมาก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นประโยชน์ที่ได้รับพรอันประเสริฐจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์จะเมตตาประทานพรให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุปเดชมงคลอวิชชาคนพาลความยากจน หนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นก็อย่าได้มีได้เป็นใดๆทั้งสิ้นได้รับพรนำมาเชิญให้เกิดความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาและโชคลาภปัจจัยสี่เป็นผู้เข้าถึงความสำเร็จในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงโพธิปัจจยธรรม37ประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้และตลอดไปจงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตไม่ต้องไปเกิดเป็นอสุรกายไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องเกิดเป็นสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยการทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ